ไปต่อที่ภารกิจสกัดกั้นยาเสพติดนะคะกองกำลังสุรนารีโดยหน่วยเฉพาะกิจที่สามและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบสามร่วมกับชุดปฏิบัติการสองสามแปดพิทักษ์นครลำดวนได้ไปติดตามไล่ล่ากลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดในที่สุดยึดของกลางได้กว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสอง เม็ดค่ะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมกลับไปเก็บเดี๋ยวผมกลับไปดู
คุณผู้ชมคะภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษค่ะในขณะที่กองกำลังสุรนารีโดยหน่วยเฉพาะกิจที่สามและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ยี่สิบสามได้ร่วมกับชุดปฏิบัติการสองสามแปดพิทักษ์นครลำดวนหลังจากที่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าจะมีกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะจึงได้ร่วมกันวางแผนเพื่อทำการจับกุมโดยในระหว่างการจับกุมนั้นกลุ่มขบวนการได้ไหวตัวทันจึงขับรถยนต์หนีไปเจ้าหน้าที่ก็ไล่ตัดไล่ติดตามนะคะไปจนถึงพื้นที่อำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษได้เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าตรวจสอบสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้สองรายค่ะพร้อมกับของกลางยาบ้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสอง เม็ดรถยนต์หนึ่งคันและโทรศัพท์มือถือสองเครื่องปัจจุบันหน่วยจึงได้ทำการส่งตัวผู้กระทำความผิดให้กับสถานีตำรวจในพื้นที่เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ